สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตรวจชุดโควิด -19 หรือ Antigen Detection Kit นะคะ ในอุปกรณ์ตัวนี้จะมีตั้งแต่ 1 ชุด 5 ชุด 10 ชุด และ 20 ชุดนะคะ แต่วันนี้เรานำแบบ 20 ชุดมาทดสอบให้ดูกัน อุปกรณ์ภายในกล่องมี แถบตรวจ หลอดน้ำยา ฐานตั้งหลอดน้ำยา ไม้สวอป ใบรับประกัน คู่มือชุดตรวจ และวันหมดอายุให้ดูที่ข้างกล่องหรือใบรับประกัน ขั้นตอนแรกล้างมือให้สะอาด ชุดตรวจของเราสามารถใช้ได้ 2 วิธี วิธีที่ 1 สวอปที่คอ วิธีที่ 2 สวอปที่จมูก โดยเลือกวิธีใดก็ได้ เพียงวิธีเดียว วิธีที่ 1 สวอปที่ลำคอ เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อย อ้าปากค้างไว้ จากนั้นนำไม้สวอปเข้าไปปั่นในลำคอ บริเวณต่อมทอนซิล 3 ครั้ง เป็นเวลา 10 วินาที วิธีที่ 2 สวอปจมูก โดยเงยศีรษะขึ้นเล็กน้อย นำไม้สวอปเข้าไปปั่นในโพรงจมูกทั้งสองข้าง ข้างละ 10 วินาที จากนั้นเปิดฝาหลอดน้ำยาออก แล้วจึงนำไม้สวอปไปจุ่มในหลอดน้ำยา โดยหมุน 5-10 ครั้ง เมื่อครบแล้วนำไม้สวอปออก ปิดฝาหลอดน้ำยา หมุนจุกบนฝาหลอดน้ำยา หยดน้ำยาลงบนแผ่นตรวจ 2 หยด แล้วรอดูผลตรวจ 20-30 นาที ระหว่างรอผล ห้ามเคลื่อนย้ายแผ่นตรวจ แผ่นแสดงผลการตรวจขึ้น 1 ขีดสีแดง ไม่พบเชื้อผลเป็นลบ หากตรวจขึ้น 2 ขีดตามแบบที่ 1 หรือเป็น 2 ขีดแบบจางๆ ตามแบบที่ 2 และ 3 แสดงว่าพบเชื้อผลเป็นบวก หากตรวจขึ้น 1 ขีดสีแดงหรือไม่แสดงผล คือที่ตรวจมีปัญหาต้องตรวจใหม่อีกครั้ง ทิ้งชุดตรวจโควิด-19 ลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนปากถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง